อะไรควรไหว้อะไรไม่ควรไหว้วิธีคิดนะว่าอย่างซื้อของที่เราจะกินจะใช้มันก็คือการเอาค่าใช้จ่ายมากองเป็นค่าไหว้มันก็คือค่าไหว้เป็นศูนย์เหลือแต่ค่าธูปกับกระดาษเงินกระดาษทองซึ่งก็ไม่แพงแต่ถ้าคุณไหว้ของเป็นลบไหว้แล้วเกิดมันเป็นจริงตามนั้นมันเหมือนแช่งตัวเองแล้วมันเป็นลบมันคุ้มไหมล่ะอย่าไหว้ของเผ็ดอย่าไหว้ของขมยกเว้นบางบ้านที่เขาสั่งกันไว้เช่นคนแซ่ล้อคนแซ่ล้อเขาจะไหว้ล้อที่มันพ้องเสียงกับหอยขมอาม่าสั่งอ่ะก็อาม่าสั่งว่าเราแซ่ล้อเราก็ต้องไหว้ล้อหอยขมมาอันนี้ไม่เกี่ยวกับบ้างเรืออันนี้บ้างว่าแต่ถ้าเป็นของใหม่ๆอย่างไก่นักเก็ตมันคือการไหว้ก้อนทองแล้วมันไม่เผ็ดแล้วมีของเก่าไหว้บ้างมีของใหม่ไหว้บ้างเพื่อให้บรรพบุรุษคุณได้อัปเดตบ้างว่าอุ้ยอากงอาม่าโลกยุคนี้เขาไหว้เบอร์เกอร์กันแล้วเขากินไก่นักเก็ตกันแล้วอย่างเงี้ยอากงก็ว่าอ๋อโอเคโอเคโอเคลูกหลานเดี๋ยวนี้ก้าวหน้าก็ทีในของกงเต็กคุณยังมีเผา iPhone คุณยังมีเผา iPad ได้เลยลักษณะเดียวกันรวมถึงการที่ถ้าคุณคิดว่ากับข้าวไหว้เนี่ยบางอย่างเราไม่ได้กินหมดทันทีเราอยากไหว้แปดอย่างสิบอย่างแล้วเรายังอยากมีตุนสต็อกอีกคุณก็เอาของที่เป็นอาหารสำเร็จรูปก็วางเป็นแพ็ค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 ใส่ถาดไว้มาบะหมี่เป็ดย่างโฟร์ซีซั่นของชอบดิฉันข้าวไก่เทอริยากิของชอบน้องสาวดิฉันเกี๊ยวกุ้งของชอบของพี่ชายดิฉันเกี๊ยวหมูของชอบของดิฉันแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องกินทันทีได้ไหม วางไหว้เหมือนกับการที่คุณไหว้น้ำตาลทรายเหมือนการที่คุณไหว้น้ำตาลกรวดนึกออกไหมคะว่านี่คือการไหว้ของที่เรียกว่าไหว้สต็อกไหว้เพื่ออวยพรให้เรามีเหลือกินเหลือเก็บลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะคะชุดไหว้ ซี พี ครบถูกหลักทุกคนถูกใจ